นิยายเสียงชุด เรือชีวิต เรื่องที่สามสิบสอง ฝนฉ่ำฟ้า ฝนถูกไฟคลอกตั้งแต่อายุยังไม่ถึงขวบปี ตอนนั้นบ้านไม้หลังเล็กยังสร้างไม่เสร็จ มีไม้กระดานแผ่นหนึ่งที่ตอกตะปูยึดไว้ด้านเดียว แต่แผ่นไม้ยาวทอดออกไปค้างอยู่โดยไม่มีอะไรยึด ฝนคลานไปตามแผ่นไม้อย่างไม่ประสีประสา เผอิญมีตะเกียงน้ำมันวางอยู่ที่ปลายไม้ด้านที่ปราศจากสิ่งยึด น้ำหนักตัวของฝนที่ค่อยๆคลานไปนั้นทำให้ไม้ดีดขึ้นมาตะเกียงล้มลงและน้ำมันก็ไหลออกมาไส้ตะเกียงที่ยังติดไฟอยู่ก็ลุกพรึบตามน้ำมันที่ไหลมาเป็นทางพุ่งเข้าคลอกตัวฝนจนไฟท่วม พ่อแม่ตกตะลึงกับภาพตรงหน้า พอตั้งสติได้แม่ก็คว้าตัวฝนที่ไฟคลอกอยู่นั้นไปจุ่มน้ำในบ่อเพื่อดับไฟ ฝนรอดตายแต่ได้รับบาดแผลเต็มตัวโดยเฉพาะที่ใบหน้า แม่เฝ้าประคบประหงมดูแลฝน ท่ามกลางความยากจนและเคราะห์กรรม ฝนเตาะแตะเติบโตไปตามวัย แม้ใบหน้าจะยับเยินทว่าสติปัญญากับดวงใจกลับสว่างไสว ไฟไม่อาจทำอะไรปัญญาและหัวใจของฝนได้ ฝนเป็นเด็กเรียนดี มีความตั้งใจสูง มีความรับผิดชอบ เหนือสิ่งอื่นใดฝนเป็นเด็กคิดบวก มองโลกในแง่ดี ไม่ได้คิดว่าตนเองมีปมด้อย เพื่อนบ้านเคยมาบอกแม่ว่า จะเลี้ยงเด็กอย่างนี้ไปได้อย่างไร หน้าไหม้ทั้งหน้า จะมีแต่ปัญหาเมื่อโตขึ้น เลี้ยงไปก็เหนื่อยเปล่า แม่ไม่สนคำพูดเพื่อนบ้าน ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน แม้ที่บ้านจะอัตคัดขัดสนไปเสียทุกอย่าง แต่สิ่งที่มีมากล้นในบ้านของฝนคือความรัก ความอบอุ่นในครอบครัว พ่อแม่ของฝนเป็นกรรมกรทั้งคู่ ขายแรงงานรายวัน มีลูกหลายคน ต่างเติบโตเป็นฝั่งเป็นฝา แถมเอาลูกที่ออกมาทิ้งให้ตายายเลี้ยง ฝนซึ่งเป็นน้องเล็กจึงมีน้อง ซึ่งก็คือลูกของพี่สาวเป็นเพื่อนเล่น ส่วนพี่สาวนั้นไม่เคยส่งเงินและส่งข่าวมาเลย แม่เลี้ยงลูกจนโต แต่ก็ต้องก้มหน้าเลี้ยงหลานต่อไป วันร้ายคืนร้าย พ่อก็มาเป็นอัมพาตเดินเหินไม่ได้ แม่จึงต้องหาเลี้ยงครอบครัวแต่เพียงลำพัง เจ็บไม่ได้ ป่วยไม่ได้ เพราะมีสี่ปากท้องต้องเลี้ยงดู เงินรายได้จากแรงงานขั้นต่ำ แค่จะประทังชีวิตไปก็ทั้งยาก ไม่ต้องพูดถึงค่าเช่าบ้าน ค่าเล่าเรียนสารพัดที่ต้องใช้จ่าย แต่แม่ก็อดทน และฝนก็ไม่เคยทำให้แม่ผิดหวัง ฝนดูแลบ้านช่องทำกับข้าวให้พ่อแม่และน้อง ปลูกผักสวนครัวที่แม่พาทำเป็นรายได้เสริม เอาไว้กินเองและขาย พอได้เงินเล็กๆน้อยๆ บ้านเช่าของฝนเป็นบ้านเก่าแต่สะอาดสะอ้าน แม่สอนให้ฝนมีระเบียบ เช็ดถูทำความสะอาด เก็บข้าวของเป็นที่เป็นทาง แม่บอกว่า เราอาจจะยากจน แต่เราจะไม่สกปรกเลอะเทอะ ฝนไม่มีโอกาสไปเล่นเหมือนเด็กคนอื่นๆ เพราะภาระมากมายที่บ้าน แต่ฝนก็ยิ้มรับโชคชะตาบอกตัวเองว่า โชคดีขนาดไหนแล้วที่ได้มีชีวิตและมีครอบครัวที่อบอุ่น ฝนได้รับความเมตตาจากมูลนิธิแห่งหนึ่ง ที่ช่วยเรื่องการผ่าตัดใบหน้าไปแล้วหลายครั้งตั้งแต่ยังเด็ก แต่ก็ยังต้องผ่าตัดอีกหลายครั้ง ซึ่งฝนก็ไม่เคยย่อท้อ ไม่เคยซึมเศร้า เอามาคิดให้เป็นปมด้อย ไม่หนีปัญหา และไม่เคยคิดฆ่าตัวตาย ฝนชอบอ่านหนังสือ อ่าน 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 จนได้เป็นตัวแทนแข่งขันการเป็นยอดนักอ่าน แล้วฝนก็คว้ารางวัลมาได้ จากนั้นดูเหมือนชีวิตการเรียนของฝนจะมีแต่รางวัลมาเยือน ฝนได้รับคัดเลือกให้เป็นเยาวชนดีเด่นสีแผ่นดิน เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันด้านวิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ เรียงความ คัดลายมือ รวมไปถึงแข่งขันวาดรูป หน้าตาที่ยังเห็นรอยแผลไฟไหม้อย่างชัดเจน ไม่อาจบดบังสติปัญญาและความสามารถแทบทุกอย่างของฝนได้เลย ฝนมีแต่ความมุ่งมั่น มีฝันที่ไกล และตั้งใจจะไปให้ถึง ฝนอยากให้พ่อแม่ได้สุขสบาย ฝนตั้งใจจะเรียนพยาบาล เพราะเป็นอาชีพที่จบแล้วมีงานทำแน่นอน ฝนจะได้ช่วยดูแลพ่อที่เป็นอัมพาต จะหารายได้พิเศษมาจุนเจือครอบครัว เมื่อวันนั้นมาถึง แม่คงจะได้พักอยู่บ้านบ้าง ได้ปลูกผักทำสวนเล็กๆน้อยๆ ไม่ต้องไปเป็นกรรมกรใช้แรงงาน จนแทบไม่เหลือแรงให้ใช้อีกต่อไป ฝนจะได้เป็นหลักให้ครอบครัว ได้มีโอกาสช่วยเหลือและเป็นผู้ให้แก่คนอื่นบ้าง เพราะฝนเชื่อว่าท่ามกลางความยากลำบากในชีวิตนั้น ฝนได้มาเยอะพอแล้ว ปัญญาเป็นเครื่องวินิจฉัยสิ่งที่ฟังแล้ว ปัญญาเป็นเครื่องเพิ่มพูนเกียรติคุณและชื่อเสียง คนผู้ประกอบด้วยปัญญาในโลกนี้ แม้ในความทุกข์ก็หาสุขได้ พุทธศาสนสุภาษิต ขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รัศมีกฤษณมิตร อาจารย์หญิง ที่อนุญาตให้นำเรื่องราวในหนังสือเรือชีวิต มาจัดทำเป็นคลิปนิยายเสียง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณครับ